นะครับที่จะ เออชโลมลงมานะเพื่อ เอ่อจะได้ลดความร้อนเพิ่มความเย็นลงมานี้ก็อาจจะ ไปเองนะครับ ยังไงก็ใช้ความระมัดระวังกันหน่อยนะครับนะเพื่อน นี่นะฝนมาอย่างหนักเลยทีเดียวนะครับ แม่ให้เร็วกันนั้นสักครึ่งชั่วโมงนะครับก็คงจะได้นอนยาวจนถึงเช้า จนถึงสว่างเลยเดียวนะครับตั้งแต่เช้า อ่าเป็นเวลาหลายนาทีมาแล้วนะครับ น่าจะรวมๆครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับนี่นะฮะฝนตกเย็นชุ่มนะครับ ขณะนี้เวลา ตีห้าสี่เอาผ่านไปให้ได้หมดทุกคนนะครับ สวัสดียามเช้านะครับอรุณสวัสดิ์เด้อ นะครับ ขณะนี้เวลา ตีห้าสี่ช่ำชุ่มฉ่ำกันนะครับ นี่นะหลังจากที่ตื่นมาแล้วก็ อาบน้ำอาบท่าเตรียมที่จะไปทำงาน ปรากฏว่าฝนตกเทลงมาเป็นช่วงหน้าฝน นะครับช่วงหน้าฝนก็เป็นเรื่องธรรมดาปกติของธรรมชาติ นี่ครับเพื่อน ยามช่วงเช้านะครับ <laughs> จริงๆน่าจะตกในช่วงกลางคืนนะครับในช่วง ตีหนึ่งตีของเราในการทำงานนะก็ต้องตื่นมาไปทำงานนะครับนะหลายท่านก็อาจจะไปโดยรถรับส่ง นะหลายท่านก็พักผ่อนกันอย่างอิ่มหนำสำราญอย่างเต็มที่นะครับ เอาผ่านไปให้ได้หมดทุกคนนะครับ สวัสดียามเช้านะครับอรุณสวัสดิ์เด้อ นะครับที่จะ เออชโลมลงมานะเพื่อ เอ่อจะได้ลดความร้อนเพิ่มความเย็นลงมานี้นะครับที่จะ เออชโลมลงมานะเพื่อ เอ่อจะได้ลดความร้อนเพิ่มความเย็นลงมานี้ไปทำงานอ่า นี่นะครับเพื่อนๆนะ ยังไงก็ตามนะครับขอให้ทุกท่านจง พบแต่สิ่งดีๆนะครับที่จะ เออชโลมลงมานะเพื่อ เอ่อจะได้ลดความร้อนเพิ่มความเย็นลงมานี้ นี่ครับเพื่อน ยามช่วงเช้านะครับ <laughs> จริงๆน่าจะตกในช่วงกลางคืนนะครับในช่วง ตีหนึ่งตีนะครับ ขณะนี้เวลา ตีห้าสี่เอาผ่านไปให้ได้หมดทุกคนนะครับ สวัสดียามเช้านะครับอรุณสวัสดิ์เด้อ ฉ่ำชุ่มฉ่ำกันนะครับ นี่นะหลังจากที่ตื่นมาแล้วก็ อาบน้ำอาบท่าเตรียมที่จะไปทำงาน ปรากฏว่าฝนตกเทลงมานะครับ ขณะนี้เวลา ตีห้าสี่นิดหนึ่งนะครับ นี่นะ ทุกชีวิตก็กำลังดำเนินกันต่อไปนะครับ หลายท่านก็จะออกพักผ่อนกันอย่างอิ่มหนำสำราญอย่างเต็มที่นะครับ นี่ครับเพื่อน ยามช่วงเช้านะครับ <laughs> จริงๆน่าจะตกในช่วงกลางคืนนะครับในช่วง ตีหนึ่งตี โอ้ดูดิครับ ฝนตกลงมา ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ ฉ่ำชุ่มฉ่ำกันนะครับ นี่นะหลังจากที่ตื่นมาแล้วก็ อาบน้ำอาบท่าเตรียมที่จะไปทำงาน ปรากฏว่าฝนตกเทลงมาสิบนาทีนะครับนะฝนตกมาเป็นเวลา เอ่อ ยี่สิบนาทีแล้วนะครับเพื่อนๆนี่นะยังไงก็ตามนะครับด้วยความรับผิดชอบสิบนาทีนะครับนะฝนตกมาเป็นเวลา เอ่อ ยี่สิบนาทีแล้วนะครับเพื่อนๆนี่นะยังไงก็ตามนะครับด้วยความรับผิดชอบไปทำงานอ่า นี่นะครับเพื่อนๆนะ ยังไงก็ตามนะครับขอให้ทุกท่านจง พบแต่สิ่งดีๆนะครับเช้านี้ อรุณสวัสดิ์กันทุกคน พบแต่ความดี นะครับ อย่าได้มีความทุกข์ความยากใดๆเลยอย่างหนักเลยทีเดียวนะครับ แม่ ให้เร็วกันนั้นสักครึ่งชั่วโมงนะครับก็คงจะได้นอนยาวจนถึงเช้าจนถึงสว่างเลยช่ำชุ่มฉ่ำกันนะครับ นี่นะหลังจากที่ตื่นมาแล้วก็ อาบน้ำอาบท่าเตรียมที่จะไปทำงาน ปรากฏว่าฝนตกเทลงมาเป็นช่วงหน้าฝน นะครับช่วงหน้าฝนก็เป็นเรื่องธรรมดาปกติของธรรมชาตินะครับเช้านี้ อรุณสวัสดิ์กันทุกคน พบแต่ความดี นะครับอย่าได้มีความทุกข์ความยากใดๆเลยผ่านไปให้ได้หมดทุกคนนะครับ สวัสดียามเช้านะครับอรุณสวัสดิ์เด้อ พักผ่อนกันอย่างอิ่มหนำสำราญอย่างเต็มที่นะครับ ชาตินะครับที่จะ เออชโลมลงมานะเพื่อ เอ่อจะได้ลดความร้อนเพิ่มความเย็นลงมานี้สิบนาทีนะครับนะฝนตกมาเป็นเวลา เอ่อ ยี่สิบนาทีแล้วนะครับเพื่อนๆนี่นะยังไงก็ตามนะครับด้วยความรับผิดชอบดีนะครับเช้านี้ อรุณสวัสดิ์กันทุกคน พบแต่ความดี นะครับอย่าได้มีความทุกข์ความยากใดๆเลยนะครับที่จะ เออชโลมลงมานะเพื่อ เอ่อจะได้ลดความร้อนเพิ่มความเย็นลงมานี้ โอ้ดูดิครับ ฝนตกลงมา ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ ทาง ไปประกอบสัมมาอาชีพ ครับ เออก็ ไม่เป็นไรนะครับคงยังไม่มีทุกวัน นะและช่วงนี้ก็เลยอย่าได้มีอุปสรรค ใดๆนะครับ อ่าขอให้ทุกคนกล้านะครับที่จะ เออชโลมลงมานะเพื่อ เอ่อจะได้ลดความร้อนเพิ่มความเย็นลงมานี้เดี๋ยวนะครับตั้งแต่เช้า อ่าเป็นเวลาหลายนาทีมาแล้วนะครับ น่าจะรวมๆครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับเนี่ยนะฮะฝนตกเย็นชุ่มของเราในการทำงานนะก็ต้องตื่นมาไปทำงานนะครับนะหลายท่านก็อาจจะไปโดยรถรับส่ง นะหลายท่านก็ของเราในการทำงานนะก็ต้องตื่นมาไปทำงานนะครับนะหลายท่านก็อาจจะไปโดยรถรับส่ง นะหลายท่านก็ อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับเพื่อนๆ เช้านี้ ตื่นมาฝนตก กันอย่างเทน้ำเทท่าเลยทีเดียวสิบนาทีนะครับนะฝนตกมาเป็นเวลา เอ่อ ยี่สิบนาทีแล้วนะครับเพื่อนๆนี่นะยังไงก็ตามนะครับด้วยความรับผิดชอบอาจจะ ไปเองนะครับ ยังไงก็ใช้ความระมัดระวังกันหน่อยนะครับนะเพื่อน นี่นะผลของเราในการทำงานนะก็ต้องตื่นมาไปทำงานนะครับนะหลายท่านก็อาจจะไปโดยรถรับส่ง นะหลายท่านก็ โอ้ดูดิครับนะฝนตกลงมา ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ อรุณสวัสดิ์ยามเช้านะครับเพื่อนๆ เช้านี้ ตื่นมาฝนตก กันอย่างเทน้ำเทท่าเลยทีเดียวนะครับตั้งแต่เช้า อ่าเป็นเวลาหลายนาทีมาแล้วนะครับ น่าจะรวมๆครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับเนี่ยนะฮะฝนตกเย็นชุ่ม โอ้ดูดิครับ ฝนตกลงมา ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ อ่าอย่างหนักเลยทีเดียวนะครับ แม่ให้เร็วกันนั้นสักครึ่งชั่วโมงนะครับก็คงจะได้นอนยาวจนถึงเช้า จนถึงสว่างเลยของเราในการทำงานนะก็ต้องตื่นมาไปทำงานนะครับนะหลายท่านก็อาจจะไปโดยรถรับส่ง นะหลายท่านก็นะครับ นะขณะนี้เวลา ตีห้าสี่นะครับ นะขณะนี้เวลา ตีห้าสี่สิบนาทีนะครับนะฝนตกมาเป็นเวลา เอ่อ ยี่สิบนาทีแล้วนะครับเพื่อนๆนี่นะยังไงก็ตามนะครับด้วยความรับผิดชอบสิบนาทีนะครับนะฝนตกมาเป็นเวลา เอ่อ ยี่สิบนาทีแล้วนะครับเพื่อนๆนี่นะยังไงก็ตามนะครับด้วยความรับผิดชอบนิดนึงนะครับ นี่นะ ทุกชีวิตก็กำลังดำเนินกันต่อไปนะครับ หลายท่านก็จะออกผ่านไปให้ได้หมดทุกคนนะครับ สวัสดียามเช้านะครับอรุณสวัสดิ์เด้อ โอ้ดูดิครับ ฝนตกลงมา ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ เดี๋ยวนะครับตั้งแต่เช้า เป็นเวลาหลายนาทีมาแล้วนะครับ น่าจะร่วมครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับเนี่ยนะฮะฝนตกเย็นชุ่มตก ช่วงเช้าบรรยากาศดีเหลือเกินน่าจะเป็นการตกเมื่อวานนะฮะในช่วงเวลานี้นะฮะเมื่อวานก็จะเป็นวันหยุดของหลายๆท่านคงจะได้นะครับ ขณะนี้เวลา ตีห้าสี่ห้านะครับที่จะ ชโลมลงมานะเพื่อ จะได้ลดความร้อนเพิ่มความเย็นลงมานี่เดี๋ยวนะครับตั้งแต่เช้า เป็นเวลาหลายนาทีมาแล้วนะครับ น่าจะร่วมครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับนี่นะฮะฝนตกเย็นชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำกันนะครับ นี่นะหลังจากที่ตื่นมาแล้วก็ อาบน้ำอาบท่าเตรียมที่จะไปทำงาน